ครับมาพบพ้อกันครับอีกแล้วนะครับช่องเติมตัง Channel มื้อนี้เฮาสิมากิน ผลไม้ป่า มีมะค้อแล้วก็ หมาก อิหยังก็ มะนาวโห่ แล้วก็ หมากสีดาป่านะครับ วัตถุดิบของเฮามื้อนี้เครื่องปรุงของเฮามื้อนี้ก็มีน้ำตาลนะครับ บ่มีสูตรนะครับใส่น้ำตาลลงไปครับ
เฮ้ย เฮ้ย
ผงชูรสหน่อยเดียวครับผงชูรสหน่อยเดียว
น้องถุงแล้ว น้องก็อันถุง
แต่สิมีเสียงรบกวนแหน่จักหน่อยครับ แล้วก็ใส่บักพริกผงครับ ตามใจชอบครับ ขาดบ่ได้ครับปลาแดกครับขาดบ่ได้ ตามใจชอบ แล้วก็คนครับคน คนให้เข้ากัน สวัสดีครับมาพบพ้อกับผมอีกแล้วนะครับ อี พี ที่สองแล้วนะครับ ผมจะมากินอ่า หมักส้มป่านะครับ หมักส้มป่านะครับ มันสิมี มะค้อนะครับแล้วก็สิมี มะนาวโห่นะครับแล้วก็สิมี อัน หมักสีดาครับบ้านผมเอิ้นหมักสีดา ครับ สิมีเสียง รบกวนจักหน่อยนะครับมีเสียงหมาน้อยเสียงแมวน้อยเริ่มกินกันเลยครับ อื้อหือ รสชาติดีครับ สามเกลอครับ อืม ลูกครับลูกชาย ลูกชายน้อย ในบักค้อนี่เลิศเลยนะครับ ผมเลิศเลย ผู้ใดสิ ย้านมันเป็นจั่งใดก็ช่างครับ แต่สำหรับผมเลิศอย่างเดียวครับ เลิศหมายถึงกลืนนะครับ ภาษาไทย รสชาติดีครับ หือเหงื่อแตก อยู่บ้านนะครับมื้อนี้อยู่บ้าน อาจสิมีเสียงรบกวนแหน่จักหน่อย ว่าครับงามๆครับ เอ้าหลุดแล้ว อื้อ ฮ้อนเลยพี่น้อง มาเด้อพี่น้องครับ กินบักส้มนำกัน อากาศร้อนร้อน อื้อ เหงื่อผมไหล กินนำกันครับ อากาศร้อนร้อนมื้อนี้ อุบิเหตุนิดหน่อยครับโทรศัพท์ครับ ใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายยังบ่ทันได้ มีเงินซื้อกล้อง GoPro นะครับ เฮ็ดหลายหลายจั่งซี้ ถามว่ากินเบิดบ่ กินบ่เบิดดอกครับ ดึดเลยครับ ดึดอย่างเดียว กลืนอย่างเดียวครับ เปรี้ยวครับพี่น้อง แดดร้อนร้อนเนาะ โดนแบบนี้นะ ยอดเลย ไอ้กินคำใหญ่ครับมันกินบ่ได้ ส้ม เหงื่อแตกครับพี่น้อง เหงื่อแตก ร้อนแรง หลังคาเป็นสังกะสีครับอยู่บ้าน คนใส่กันครับ จานเหี้ยละ โอ้กินบ่เบิดดอกพี่น้อง หลายแรงครับ
ไลฟ์สดติ
เฮ็ดคลิปแม่ โอเคครับ พ้อกันส่ำนี้ก่อนนะครับ กินบ่เบิดอีหลี จั่งมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากกดติดตามช่อง เติมตัง Channel นำนะครับ เป็นกำลังใจผมนำ ขอบคุณครับ